สำหรับปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องเคยเป็นอย่างแน่นอนก็คืออาการเป็นหวัดค่ะ แต่เมื่อเป็นหวัดเนี่ยก็จะมีอาการร่วมด้วยอย่างเช่น ไอจาม คัดจมูกน้ำมูกไหล บางคนเนี่ยคัดจมูกน้ำมูกไหลจนหายใจไม่ออก นอนไม่ได้จมูกตัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมออ้อมค่ะ แพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุลกันค่ะ ว่าเรามีวิธีการจัดการกับเจ้าน้ำมูกนี้ยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องปิ่น
<laughs> หลายๆคนเนี่ยเคยมีอาการเป็นหวัดค่ะคุณหมอแล้วอาการที่พ่วงมากับหวัดเนี่ยคือน้ำมูกไหลหายใจไม่ออกจมูกตันนอนไม่ได้เลยไอ้เจ้าน้ำมูกเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรอะคะคุณหมอ
อื ม อ่า ค่ะก็อันเนี้ยป่วยทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยเนาะไม่ว่าจะใครก็ suffer กับเรื่องนี้เพราะว่ามันส่งผลต่อการหายใจที่ไม่ออกค่ะทีเนี้ยหมอก็จะบอกให้สบายใจว่าเวลาเราจะแยกน้ำมูกสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะคะก็คือข้อแรกการติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสนะคะหรือการติดเชื้อแบคทีเรีย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
เนาะ ก็โดยมากมักจะมาจากไซนัสด้วยนะคะถัดไปก็คือการไม่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อจากอะไรได้บ้างภูมิแพ้เนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่า
เวลาแพ้อาหารแล้วบางคนมีภาวะน้ำมูกนะคะหรือละอองเกสรของดอกไม้หรือฝุ่นควันหรือโรคเรื้อรังของเราก็คือ
ฟึดฟัดนิดนึง อือหือ
พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ก็กระตุ้นทำให้เกิดแบบน้ำมูกจมูกตันขึ้นมาได้ค่ะ
อือฮึทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เขามีอาการน้ำมูกเยอะๆอย่างเงี้ยเขาถามกันเข้ามาว่าถ้าสั่งน้ำมูกแรงๆให้น้ำมูกออกไปให้หมดเลยอะมันจะหายไหมคะ
อืม สั่งแรงก็ต้องบอกว่าแรงแค่ไหนถ้าสั่งพอไหลๆแล้วขจัดสาเหตุออกไปมันก็โล่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสั่งแรงแล้วแบบว่ามันย้อนกลับนะคะจนหูอื้อนะคะหลายคนก็จะมีอาการหูอักเสบตามมาได้เช่นกันนะคะ
อือฮึ อา โอ้
หมอมักจะแนะนำให้ล้างจมูกค่ะถ้าเกิดว่าล้างจมูกออกมาแล้วยวงยวงออกมานะสาเหตุออกมาไม่ว่าจะเป็นหนองนะคะบางคนเป็นแบบว่าน้ำมูกสีเขียวคลักเลยนะคะอันนี้ก็จะทำให้โล่งขึ้นมาได้แล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆเพราะน้ำเนี่ยเป็นตัวละลายเสมหะและสารคัดหลั่งที่ดีที่สุดเลย
อืม อือฮึ อืม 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 ค่ะ อือฮึ
ถ้าดื่มน้ำเยอะนะคะทางเดินหายใจก็จะไม่แห้งก็น้ำมูกก็จะออกง่ายค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นขึ้นมาแล้วล่ะคะคุณหมอน้ำมูกเยอะน้ำมูกไหลขึ้นมาแล้วเราบรรเทาอาการนี้ยังไงได้บ้างคะ
อืม บรรเทาอาการก็จะมีทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยายาก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นยาที่แอนตี้ฮิสตามีนเนาะในกลุ่มของตัวลดน้ำมูกนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีในกลุ่มของลอราทาดีนนะคะก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ช่วยทำให้จมูกเนี่ยแห้งลงได้นะคะแล้วก็ไม่ง่วงนอนด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
และถัดไปก็คือถ้าเกิดว่ามีอาการไข้ไอแล้วก็มีน้ำมูกรวมด้วยนั่นคือเป็นหวัดละเพราะว่าเป็นไข้ติดเชื้อนะคะสโลแกนของการเป็นหวัดตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือดื่มน้ำกินยาแล้วนอน
ค่ะ เออ ชัดเจนแน่นอน อ
อ่า
ื
หมายความว่าอะไรเดี๋ยวนี้ก็จะมียาที่แบบว่ากินเม็ดเดียวอะกินเม็ดเดียวช่วยลดน้ำมูกช่วยลดไข้แล้วก็ช่วยลดอาการไออะไรต่างๆแล้วก็นอนคือการกินยาเนี่ยนะคะก็คือทำให้ลด
ค่ะ ทุกอย่าง ค่ะ อือฮึ
suffering หรือคุณภาพชีวิตนะคะเพิ่มคุณภาพชีวิตในระหว่างเจ็บป่วย
อืม อา
ได้นะคะอย่างน้อยก็ไม่ได้ทรมานจนเกินไปแต่ที่สำคัญคือต้องนอนเยอะๆเลย
ถูก
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ลดปัจจัยที่อันจะเกิดการระคายเคืองของเยื่อบุจมูกนะคะนั่นก็คือฝุ่นนั่นเองค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงการทานยาค่ะ เราเลือกทานยายังไงได้บ้างอะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามีอาการเหล่านี้
คือเดี๋ยวนี้ก็จะมีกลุ่มยาที่ลดอาการไข้สำหรับหวัดเนาะนะคะแล้วก็ยาลดน้ำมูกนะคะยาลดการระคายเคืองอาการไอนะคะก็จะมีเลือกตามประเภทต่างๆตามเหตุการณ์ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ตอนเนี้ยจมูกตันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะคุณหมอ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
อืม
ในการที่จะแบบแก้ปัญหาในเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่จมูกตัน
อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช้ยาอีกนะคะก็คือการกดจุดตรงจมูก
อา
หมอมักจะให้คนไข้ค่ะเวลาคนไข้จมูกตรงนี้บวมอะค่ะตรงนี้ก็จะแบบบวมๆอ่าแล้วเวลากดไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะแล้วก็หายใจทางปากสักประมาณหนึ่งนาที
ค่ะ อา อะฮะ
แล้วก็หายใจทางปากไปเรื่อยๆพอเอาออกปุ๊บจมูกโล่งเลย
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้ต้องใช้ยาเลยนะคะยายังไม่ทันออกฤทธิ์นะแต่การกดจุดหยุดจมูกบวมเนี่ยจมูกโล่งทันทีเลยนะคะ
อือฮึ อืม
ถัดไปถ้ายังไม่หายแล้วหาคุณหมอหูคอจมูกเถอะค่ะอาจจะต้องส่องจมูกดูนะคะว่าเป็นริดสีดวงจมูกหรือเปล่าหรือเป็นเยื่อบุจมูกที่บวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตันโดยึที่เราทำทุกอย่างแล้วแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะหรือบางคนตันจากภูมิแพ้
อือฮ อือฮึ ค่ะ
จากละอองเกสรนะคะหรือบางทีตันจากฝุ่นภายนอกก็ใส่แมสลองดูว่าอาการจมูกตันจะดีขึ้นไหมค่ะ
อือฮึ อื ม อะฮะ ก็คือเริ่มต้นจากการป้องกันก่อนแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เราลองค่อยๆรักษาทีละอย่าง ทานยาด้วย กดจมูกด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นพบคุณหมอเถอะ น่าจะตรงจุดกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เชื่อว่าวันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้สาระความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆเยอะแยะมากมายเลยจากคุณหมออ้อมนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมออ้อมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญมาพูดคุยกันอีกนะคะ คุณหมอ
ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ค่ะที่เว็บไซต์ Get Good Life ค่ะ กับรายการชีวิตดีๆ with Expert ค่ะ เพราะว่าเรานะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีๆไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ปิ่นและคุณหมออ้อมต้องขอลาไปก่อนนะคะ Get Good Life อยากเห็นคนไทยมีชีวิตดีๆ สวัสดีค่ะ